ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หก เดือนกรกฎาคมนะครับ ก็เป็นช่วงในเดือนที่เราต้องกรกฎาสิงหาเนี่ยเป็นเดือนที่เราจะเริ่มทำแล้วก็ดูนะครับ คือต้องเล็มยอดก่อน วันนี้ผมก็จะเล็มยอด ก็ปีที่แล้วนี่เป็นมันพุ่มเล็กกว่านี้ ผมใช้เป็นกรรไกรตัดหญ้านะครับ ตามตามคลิปก่อนก่อนก่อนนี้ที่ผมถ่ายให้ อันนี้ สำหรับรุ่นนี้ก็คือมันพุ่มมันเริ่มใหญ่ขึ้น ก็ต้องใช้เครื่องจักรเครื่องจักรเข้ามาช่วยนะครับ ก็ เพื่อจะต้อง ตัดเล็มกิ่งให้หมดทั้งต้นนะครับ คือถ้าเกิดเราย้อนไปคือทำไมถึงต้องเล็มคือว่า เราจะบังคับให้ยอดของมันเนี่ย ผลิพร้อมกัน ข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็ย่อพุ่มลงมา ย่อขนาดทรงพุ่มให้มาให้เล็กลง จากปกติ ขนาดของการเล็มนี่คือมันไม่ไม่ควรเกินหนึ่งในสามของกิ่งนะครับ หรือหรือของต้นก็ได้พยายามแต่ว่าพยายามดูว่าถ้าเกิดมันลึกเกินไปเนี่ยจะได้กิ่งกระโดง พอกิ่งกระโดงนี่โอกาส ติดยอดเนี่ยไอ้ติดดอกเนี่ยก็จะน้อยหน่อย ก็เดี๋ยวก็จะทำแสดงให้ดูนะครับว่า ผมทำยังไงเกี่ยวกับการเล็มยอดของวันนี้ครับ ครั้งที่แล้วใช้เป็น เป็นกรรไกรนะครับ ซึ่งถ้าต้นขนาดนี้ตอนนี้มีอยู่ประมาณสี่ร้อยต้นนะไม่ไหว ก็เลยต้องใช้เครื่องเครื่องจักรเขาช่วย ครับ ลูกที่มันติดตามตามปลายกิ่งเนี้ยเอาออกนะครับ ทิ้งไปไม่ต้องเสียดายเขาจะเอานอกฤดู จากนั้นก็เริ่ม sample ก่อนติดเครื่องให้ดูก่อน เป็นเครื่อง trimmer นะครับสำหรับเล็มยอดยอดกิ่งไม้ทั่วไป คือถ้าอันนี้ปิดเครื่องนะ ถ้าเกิดว่ามันกิ่งสามารถเข้าไปในร่องนี้ได้ก็คือ ตัดได้ครับ ไม่มีปัญหา ถ้าเป็นไปได้พยายามหาที่อุดหูมาใส่นะครับ earplug อะที่ว่าคือถ้าเกิดเครื่องจักรมันดังๆเนี่ยเดี๋ยวแฟนด่าจะไม่ได้ยิน พยายามใช้ save save ตัวเองหน่อย ก็เริ่มนะครับ <coughs> เดี๋ยวลืมไป สายให้อยู่ข้างหลังให้อยู่ข้างหลัง ตัด แล้วสตาร์ทเครื่อง ก็นับว่าเร็วกว่าปกตินะครับ ที่เราใช้กรรไกรตัดหญ้า เมื่อเราเล็มพุ่มย่อลงมาแล้วเนี่ย กิ่งไหนที่ว่ามันยัง ลอดหูลอดตา เราก็ใช้กรรไกรเล็ม ตัดออกไป กิ่งที่ค่อยๆกันก็เอาออกนะครับ ถ้ายอดไหนที่ยังไม่ผ่านการเล็มก็ตัดไปด้วย ซึ่งส่วนใหญ่จะออกหมดแล้ว ลูกที่อยู่ปลายยอดคือ จะมีฮอร์โมนพวก จี เอ สูงนะครับ เป็นตัวที่ เร่งการเจริญเติบโตของ ของผลเนี่ย ในผลจะมีเม็ดอยู่ ต้องเอาออกเพราะว่า ถ้าเอาไว้เนี่ย ถ้าอยู่ปลายยอดเนี่ย โอกาสที่ลูก และโอกาสที่ดอกจะติดออกมาออกมาใหม่ใน ใต้กิ่งลงไปอย่างเงี้ยครับ มันจะน้อย แต่ถ้าลูกอยู่ข้างล่างเนี่ย โอเค โอ้ โทษทีครับ ที่อุดหูไว้เดี๋ยว คือถ้าลูกอยู่ที่ปลายยอดเนี่ย โอกาสที่จะได้ดอกต่ำลงมาเนี่ยไม่ น้อยครับ เพราะว่า ฮอร์โมนเนี่ยไปกดไว้ ที่ว่าเรียกว่า apical dominance นะครับ คือว่า ปรากฏการณ์ของตายอดข่มตาข้าง ต้องเอาออก แต่ถ้าเกิดว่าลูกยังอยู่ข้างล่างกิ่งล่างๆเนี่ยโอกาส ฮอร์โมนตัวเนี้ยมันจะเคลื่อนลงตามแรงโน้มถ่วง เพราะฉะนั้นคือ ไม่เป็นไร เอาไว้ได้ แต่ถ้าอยู่บนยอดเดี๋ยวออก กิ่งที่เป็นโรคเอาออกครับ สมมติถ้ากิ่งไหนเป็นแคนเกอร์ก็เอาออก แต่สำหรับแคนเกอร์กับผมนี่เป็นเพื่อนกัน เพื่อนสนิท ไม่มีปัญหาครับ เจอก็ออก ถ้าเป็นก็ เอาออก บางคนกลัวครับ กลัวมากจนไม่กล้าปลูกมะนาวแป้นนะครับ เครื่อง trimmer นี่ ใช้ใช้ คือถ้าเป็นอาจารย์ระวีท่านจะแนะนำให้ใช้ของทาง อเมริกานะครับยุโรป แต่ว่าทางที่ของผมนี่คือส่วนมากก็ made in China ครับ ก็ ก็เลยต้องซื้อ เพราะว่ามันหาง่าย แล้วก็ถ้าเป็นของยุโรปหรือว่าอเมริกาแพง ถ้าอาจารย์เห็นคลิปนี้อาจารย์คงไม่ว่าผมนะครับ หลังจากที่เรา ย่อพุ่มลงมาแล้วตัด เล็มยอดหมดแล้วเนี่ยก็ หลังจากนี้ประมาณ ห้าวันเจ็ดวันหรือสิบวันเนี่ยแล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้นเนี่ยเดี๋ยวจะมียอดผลิออกมาใหม่ก็ เริ่มคุมแมลงนะครับ ช่วงแรกที่มียอดผลิออกมาเราก็ใช้ปุ๋ย ปุ๋ยเป็นตัวตัวไนโตรเจนสูงอย่าง ยี่สิบสี่ เก้าสิบเก้า สามสิบ ยี่สิบ สิบ แล้วก็ใช้ระบบหนึ่งสี่เจ็ดในการควบคุมแมลงผสมกันได้ เพื่อที่จะทำให้ยอดออกมาใหม่เนี่ย สมบูรณ์ ยอดนี้สำคัญนะที่ว่าเป็นยอดที่เราต้องการพอยอดนี้เราคุมได้ไม่มีการผลิยอด ยอดที่ออกมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยหลังจากยอดชุดที่ออกมาใหม่เนี่ยก็จะได้ดอก โอกาสได้ดอกจะสูง ก็หลังจากนี้ถ้ามีอะไรก็สงสัยก็ติดต่อเข้ามานะครับสอบถามได้ ว่าการทำนอกฤดูโดยที่ว่าใช้ลงดิน แล้วก็ใช้การพ่นสารพาโคบิเทโซนตามแนวทางของท่านอาจารย์รวี เศรษฐภักดีเนี่ย ทำอย่างไรหรือว่าสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สอบถามมาที่ ในเว็บไซต์แล้วก็ที่ศูนย์วิจัยไม้ผลเขตร้อน หรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับที่มีมีกันอยู่ก็โทรมาถามหรือว่าอะไรก็ได้ไม่เป็นไร ยินดีให้ให้คำปรึกษานะครับ รับใช้เต็มที่ตามความสามารถ วันนี้ก็คงเท่านี้ก่อนก็เดี๋ยวผมจะตัดให้หมดทั้งหมดอันนี้ชุดนี้มีสี่ร้อยต้นนะที่ทำก็ประมาณสามร้อยแล้วกัน ก็เรียบร้อยครับมีอะไรก็สอบถามมา